ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ลุงหลี่ส่งเม็ดยาคืนชีพทั้ง4เม็ดให้เฮ่อถังแล้วกล่าวเจ้าดูเอาเองก็แล้วกัน ไม่จำเป็นเฮ่อถังคงสีหน้าสงบแม้จะตกตะลึงมันไม่สงสัยการสกัดกลั่นเม็ดยาของเฉินเซี่ยงแม้แต่น้อย หากใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นเต็มที่จะได้เม็ดยาคืนชีพ3เม็ดแต่เมื่อครู่น้องชายไม่ได้ใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่น ข้าคิดว่าวิธีของน้องชายเป็นวิธีการสกัดกลั่นเม็ดยาที่เร็วที่สุดการเผาสมุนไพรโดยตรงเช่นนั้นช่วยให้คงปราณและผงสมุนไพรเอาไว้ได้ทั้งหมดต่อให้สกัดกลั่นเม็ดยา4เม็ดก็ไม่ใช่ปัญหาลุงหลี่ประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะการปรุงยาวิธีนี้ถือว่าไม่ธรรมดาต่อให้เป็นตนเองก็ไม่สามารถทำความเข้าใจได้กระจ่าง ไปกันเถอะ เฮ่อถังพาตัวเฮ่อหงจากไปขณะที่ผู้คนต้องการสนทนากับเฉินเซี่ยงผู้ดูแลร้านเม็ดยาที่6ก็รีบพาเฉินเซี่ยงและเสี่ยวหลิงจากไป ปรมาจารย์หยานช่วงนี้ท่านอย่าเพิ่งออกไปไหนข้าจะรีบไปแจ้งเรื่องกับองค์ชาย6หลังจากผู้ดูแลร้านพาเฉินเซี่ยงกลับมาถึงร้าน มันได้จัดผู้เชี่ยวชาญหลายคนเฝ้าคุ้มกัน แล้วเรื่องของเสี่ยวหลิงล่ะ เฉินเซี่ยงหันมองเสี่ยวหลิง นางเป็นของท่านนี่เป็นพันธโลหิตของนางหลังจากชายชรายื่นหนังสัตว์ให้เฉินเซี่ยงชายชราก็เร่งจากไป เฉินเซี่ยงนำเสี่ยวหลิงกลับไปยังบ้านหลังน้อยจากนั้นส่งพันธสัญญาโลหิตให้นางแล้วก่อนกล่าวตอนนี้เจ้าเป็นอิสระแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณพี่หยานเสี่ยวหลิงดวงตางแด่งกำกลางเกลี่ยวรับพันธสัญญาคืนจากนี้ไปข้าจะขอดูแลพี่หยานไปตลอดชีวิต สาวน้อย เจ้าไม่จำเป็นต้องผูกพันธะกับข้าเพราะหากเจ้าอยู่กับข้า เจ้าจะไม่อาจหลีกพ้นการถูกตามล่าเฉินเซี่ยงหยิกแก้มของนางแล้วยิ้มพลางกล่าว ข้าไม่กลัว นางกล่าวพลางยิ้มอย่างงดงามเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจเป็นรอยยิ้มที่แสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง เจ้ากล้าหาญ เฉินเซี่ยงรู้ว่านางไร้สหายและครอบครัวเขาไม่อยากให้นางอยู่ตามลำพังอย่างน้อยๆตอนนี้เขาจะไม่ขับไล่นาง พี่หยานท่านเก่งกาจมากระดับการปรุงยาของท่านท่านนับเป็นนักปรุงยาที่เก่งกาจอันดับต้นๆในแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยาต่อให้เป็นองค์ชายพวกนั้นก็เทียบท่านไม่ติดนางกล่าว เสี่ยวหลิงเจ้ามีแซ่หรือเปล่า เฉินเซี่ยงลูบศีรษะนางอย่างรักใคร่พลางกล่าวถาม ไม่มี นางส่ายหน้าพลางกล่าว งั้นจากนี้ไปเจ้าแซ่เฉินเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว ทำไมถึงแซ่เฉิน ข้าแซ่หยานเหมือนพี่หยานไม่ได้หรือ เดี๋ยวเจ้าจะรู้เหตุผลตอนนี้ไม่ต้องถามเฉินเซี่ยงนำผลไม้วิญญาณออกมาให้นางกินผลไม้ลูกนั้นหลงเสวี่ยอีเป็นคนเลือกให้ยากนักที่นางจะใจกว้างแบบนี้ จากนี้ไปข้าจะใช้ชื่อว่าเฉินหลิงหลิงส่วนพี่หยานก็เป็นพี่ชายของข้า ยามนี้นางมีความสุขมาก แม้นางจะเป็นคนที่ต่ำต้อยแต่พี่หยานผู้นี้ก็ดีกับนางมาก ดังนั้น นางจึงเทิดทูนบูชาเฉินเซี่ยง ข้ามีน้องร่วมสาบานอีก2คนจากนี้พวกนางคือครอบครัวของเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าวกระซิบแต่ห้ามบอกใครเด็ดขาด ที่เฉินเซี่ยงดีกับหลิงหลิงเพราะเขาสงสารนางอย่างน้อยการที่นางได้พบเขาได้อยู่ข้างกายเขาคงทำให้ชีวิตที่ผ่านโลกอันโหดร้ายมาของนางอบอุ่นขึ้น ยิ่งได้เห็นนางเริงระบำอย่างมีความสุขเขายิ่งมีความสุข มีวิธีที่จะทำให้นางบ่มเพาะพลังได้ต่อหรือเปล่า ถึงตอนนี้นางจะเป็นเหรินเซียน แต่หลักฐานและปราณภายในร่างของนางยังได้อยู่มาก ทำให้นางใช้ทักษะวิชาได้ไม่มากนักเฉินเซี่ยงกล่าวถามสตรีในแหวนทั้งสาม คน หากพวกข้ามีพลังดังก่อนพวกข้าอาจช่วยนางได้แต่ตอนนี้เป็นไปได้ยากมากเว้นแต่จะใช้มุกสวรรค์ที่มีคุณภาพสูงมากๆซูเหมยเหยากล่าว พานางไปหาหลงวิชาญ ตอนนี้นางเป็นราชามังกรทั้งยังเป็นผู้บ่มเพาะเสินเต้านั่นทำให้นางสร้างมุกมังกรได้2เม็ดหากขอให้นางแบ่งให้หลิงหลิง1เม็ดน่าจะไม่มีปัญหาเพราะนางสามารถสร้างขึ้นใหม่ในภายหลังได้หลงเสวียอีกล่าวหากระดับพลังของข้าสูงส่งถึงขั้นนั้นข้าจะเป็นคนมอบให้นางเอง ข้ามีมุกมังกร มุกมังกรที่ได้จากมังกรศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงกล่าว ใช้ไม่ได้ เพราะมันเป็นมุกของมังกรเพศผู้มุกมังกรนั่นไม่ยอมผสานกับหลิงหลิง ฉะนั้นจึงมีเพียงมุกมังกรที่ยอมผสานกับนางเท่านั้นถึงใช้ได้หลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงกล่าวงั้นไว้จัดการเรื่องที่นี่เสร็จข้าจะไปขอให้พี่หลงช่วย ยามนี้โลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์และแดนสวรรค์ผสานรวมเป็นหนึ่งเฉินเซี่ยงจึงไปหาหลงหุยชานได้ไม่ยากนักอีกอย่างตู่ไห่ก็อยู่ที่นั่นเมื่อยามนั้นมาถึงเขาหวังว่าตู่ไห่จะสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนได้ ปรมาจารย์หยาน มีขอทานชรามาขอพบท่านมันกล่าวว่าเป็นสหายกับอาจารย์ของท่านที่สำคัญมันแข็งแกร่งมากผู้คุ้มกันคนหนึ่งตะโกนขึ้นจากทางเข้าบ้าน หลังจากขบคิดชั่วครู่เฉินเซี่ยงก็เดาได้ว่าขอทานชราคนนั้นคือฮังเจียนเทียนอาจารย์ของเขานั่นเอง ให้มันเข้ามา แต่พามันไปอาบน้ำก่อนค่อยมาพบข้าที่สำคัญ ต้องปฏิบัติกับมันอย่างสุภาพเฉินเซี่ยงกล่าวตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์นักปรุงยาแล้วที่สำคัญเรื่องที่เขาเอาชนะร้านเม็ดยาที่หนึ่งก็โด่งดังไปทั่วแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยาทำให้สถานะของเขาในยามนี้สูงส่งมาก หลังจากฮังเจียนเทียนทำความสะอาดร่างกายแล้วชายชราก็ดูดีขึ้นมาก ก่อนหน้านี้ที่ชายชราได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอาคารหมื่นเม็ดยาชายชราเดาได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของศิษย์ที่มากพรสวรรค์ราวกับปีศาจร้ายของตน ดังนั้นชายชราจึงมาที่นี่เพื่อกินดื่มหาความสำราญ เด็กน้อย เจ้ามันไม่ธรรมดาจริงๆชายชราหัวเราะพลางกล่าวหากไม่เพราะหลิงหลิงอยู่ที่นี่ด้วย ชายชราคงหัวเราะราวกับคนบ้าไปแล้ว เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงแสดงสีหน้าเคร่งชายชราจึงแตะไหล่เขาแล้วกล่าวข้าจะอยู่ที่นี่สักระยะแต่เจ้าไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องอาหารการกินของข้าเพราะร้านเม็ดยาแห่งนี้จะเลี้ยงดูปูเสือข้าเป็นอย่างดี เจ้าไม่มีอะไรต้องกังวลอีกอย่างผลึกศิลาสวรรค์ของเจ้าข้าก็ไม่ต้องการแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวถึงจะต้องการแต่ข้าก็ใช้ผลึกศิลาสวรรค์ทั้งหมดซื้ออิสระให้เสี่ยวหลิงไปแล้ว ชายชราหันมองหลิงหลิงแล้วกล่าวพลางยิ้มอย่างชั่วร้ายเด็กน้อย สตรีของเจ้ารออยู่ในวังเซียนเหรินหวังนะ ผู้อาวุโสหวังพวกนางเป็นยังไงบ้าง เฉินเซี่ยงเร่งกล่าวถาม หลิวเมิ่งเอ๋ยอยู่กับศิษย์ทั้งสองและบิดามารดาของนาง ส่วนฮวาเซียงเว่พาดของนางไปยังแคว้นเซียนร้อยบุปผา เฉินเซี่ยงกล่าวถามต่อแล้ว ตงฟางซินเยเว่ล่ะ สาวน้อยนั่นก็เป็นสตรีของเจ้าเหรอ หังเจียนเทียนประหลาดใจ นางพาตงฟางจิงไปยังที่ที่ตระกูลตงฟางของพวกนางอยู่ จริงสิตงฟางจิงบอกว่านางเป็นน้องสาวร่วมสาบานของเจ้าหือหือ เจ้านี่มีน้องสาวเยอะจริงๆนะชายชราหยอกล้อ เฉินเซี่ยงหันมองหลิงหลิงพลางกล่าวนางก็เป็นน้องสาวของข้าเหมือนกันท่านห้ามข่มเหงนาง รู้แล้ว ข้าต้องติดตามเจ้าสักระยะเพื่อสืบหาข่าวในพระราชวังยามนี้ไม่มีข่าวจากภายในหลุดลอดออกมาการจะเข้าไปในนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายชายชรากล่าว แม้ผู้คนมากมายจะพูดคุยเกี่ยวกับการมาเยือนพระราชวังของตระกูลมังกรจักรพรรดิแต่กลับไม่มีข่าวคราวใดสำคัญหมายความว่าเรื่องภายในพระราชวังไม่หลุดรอดออกมาภายนอก งั้นท่านก็เป็นผู้ติดตามของข้าเฉินเซี่ยงขบคิดและบอกกล่าวฮังเจียนเทียน ข้าเป็นมากกว่านั้นไม่ได้เหรอ ดูเหมือนชายชราต้องการบางสิ่ง แค่นี้ก็มากเกินไปแล้ว เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัยเอาท่านอยู่แบบนี้ดีแล้วเฉินเซี่ยงกล่าว ชายชราทำได้เพียงยอมรับเพราะการที่ได้กินและดื่มอยู่กับเฉินเซี่ยงก็ไม่ทำให้ตนต้องออกไปนอนข้างถนน เมื่อผู้ดูแลร้านเม็ดยาที่6กลับมาและพบฮังเจียนเทียนจึงกล่าวถามผู้นี้คือสหายอาจารย์ของท่านเหรอ ไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าอะไร เรียกข้าว่าผู้เฒ่าฮังก็ได้ชายชราไม่อยากให้คนอื่นจดจำตนเองได้นอกจากนี้ชายชรายังปลอมตัวเล็กน้อยเพราะยังไงซะตนเองก็เป็นอาจารย์ของเฉินเซี่ยงทั้งยังเป็นผู้ครอบครองทักษะเทพสังหารมังกรที่เป็นที่ต้องตาของขุมกำลังใหญ่มากมาย ท่านผู้ดูแล ผู้อาวุโสท่านนี้เป็นญาติห่างๆของอาจารย์ข้าจะขอให้ผู้อาวุโสเป็นผู้ติดตามเพื่ออำนวยความสะดวกกับการที่อยู่ต่างถิ่นแบบนี้และบางครั้งคงต้องอาศัยผู้อาวุโสจัดการบางเรื่องให้เฉินเซี่ยงกล่าว ผู้ดูแลร้านย่อมไม่ขัดข้องเพราะเฉินเซี่ยงสร้างชื่อไว้ไม่น้อยทำให้มันพลอยได้หน้าไปด้วยทำให้องค์ชายหกมีชื่อเสียงและเป็นที่ดึงดูดนักปรุงยาที่เก่งกาจมากมาย อยู่ที่ร้านเม็ดยาแห่งนี้ฮังเจียนเทียนก็ต้องทำงานและได้รับผลึกศิลาสวรรค์ตอบแทนนั่นทำให้ชายชราพึงพอใจมาก อีก2 วันองค์ชายหกจะมาที่นี่หากยามนั้นท่านทำให้องค์ชายหกพึงพอใจบางทีท่านอาจมีโอกาสได้เข้าพระราชวังและข้าก็มีเรื่องสำคัญจะบอกท่าน หากองค์ราชาละทิ้งแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยาเมื่อใดการต่อสู้ที่เข้มข้นรุนแรงขององค์ชายทั้ง7จะเริ่มและยามนี้ องค์ชายทั้งหมดได้เริ่มต่อสู้กันอย่างลับๆแล้วผู้ดูแลร้านกล่าวกระซิบ การได้เข้าพระราชวังเฉียนเซี่ยงเยี่ยงหวังเจียนเทียนเองก็กล่าวกับเฉินเซี่ยงด้วยสัมผัสเทพว่าให้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เข้าไปตามหามังกรจักรพรรดิ ข้าจะทำเต็มที่เฉินเซี่ยงพยักหน้า หลังจากผู้ดูแลร้านจากไปหวังเจียนเทียนก็หัวเราะหลิงหลิงก็เข้ามาถามชายชราว่าหัวเราะอะไร เสี่ยวหลิงไม่ต้องไปสนใจตาเท่านั้นหรอกท่านสติไม่ค่อยจะดีเฉินเซี่ยงกล่าวพลางจับมือหลิงหลิงเขากำลังขบคิดว่าจะทำยังไงกับนางเพราะหากเขาต้องเข้าไปในพระราชวังนางย่อมไม่อาจติดตามไปด้วยได้ พี่หยานทักษะการปรุงยาของท่านโดดเด่นยิ่งองค์ชายหกต้องชื่นชอบท่านมากท่านอาจได้เข้าไปในพระราชวังหลิงหลิงกล่าวด้วยความตื่นเต้น แต่ข้าคงพาเจ้าไปด้วยไม่ได้ที่นั่นอันตรายมากหากเกิดไปยั่วยุผู้ที่ทรงพลังเข้าเราอาจถูกสังหารกันหมดเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างจริงจังหลิงหลิงพยักหน้านางเข้าใจดีแล้วข้าควรทำยังไง ตอนนี้ข้าไม่ใช่บ่าวของร้านเม็ดยาที่6แล้วข้าไร้ญาติไร้สหายหากพี่หยานเข้าไปในวังข้าก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ใด เฉินเซี่ยงหันมองฮังเจียนเทียนพลางกล่าวด้วยสัมผัสเทพอาจารย์ ช่วยข้าคิดหาทางที่ยามนี้ร่างกายของนางผิดแปลกจากทั่วไปแม้นางจะเป็นเหรินเซียนแต่นางยกระดับขึ้นด้วยวิธีการบางอย่างทำให้เกิดผลร้ายกับนางมาก เมื่อได้ยินชายชราขมวดคิ้วแล้วกล่าวถามเสี่ยวหลิงข้าขอตรวจร่างกายของเจ้าที ยื่นมือออกมา เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของชายชรา นางจึงยื่นมือออกมาทันที พวกสารเลวนั่นถึงกลับกล้าเพาะสร้างด้วยวิธีนี้ อภัยให้ไม่ได้ชายชราโกรธแค้นเป็นอย่างมาก เสี่ยวหลิงนอกจากร้านเม็ดยาที่6แล้วที่อื่นทำแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ชายชรากล่าวถามด้วยสีหน้าเรียบเฉย ข้าได้ยินมาว่าองค์ชายหลายพระองค์ทำได้เพราะทักษะลับนี้มีเพียงองค์ชายเท่านั้นที่ทำได้หลิงหลิงกล่าวกระซิบ เฉินเซี่ยงกล่าวพวกมันต้องการสมุนไพรมหาศาลต้องการกำลังคนที่ทรงพลัง วิธีนี้จึงเป็นวิธีที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดหลิงหลิงกล่าวกระซิบข้าได้ยินมาว่าผู้ที่ถูกฝังและผสานกับมุกสวรรค์ได้สำเร็จจะถูกส่งไปขุดผลึกศิลาสวรรค์ ฮังเจียนเทียนหันมองเฉินเซี่ยงแล้วกล่าวด้วยสัมผัสเทพข้าเกลียดคนแบบพวกมันมากที่สุด อันธพาลน้อยเจ้าต้องคิดหาวิธีสั่งสอนองค์ชายพวกนั้นเอาความสามารถในการก่อเรื่องของเจ้าในแดนสวรรค์ชั้น10ออกมาใช้ที่นี่ซะ แบบนั้นจะทำให้นางเดือดร้อนตอนนี้ท่านช่วยข้าหาวิธีดูแลนางก่อนเถอะเรื่องอื่นค่อยว่ากันเฉินเซี่ยงตัดสินใจแล้วว่าจะให้หลิงหลิงอยู่ข้างกายสักระยะแต่ตัวเอาก็รู้สึกได้ว่าอีกไม่นานจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น อาจารย์ ท่านเคยได้ยินชื่อตระกูลหลงในโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เซียงเยว่าน้อยบอกว่าสตรีราชามังกรที่นั่นเป็นพี่สาวของเจ้าหรือเจ้าจะให้เสี่ยวหลิงไปอยู่กับนาง นั่นก็ดีเพียงแต่ต้องใช้ผลึกศิลาในการใช้ข่ายพลังเคลื่อนย้ายอย่างน้อยๆก็1 ล้านเพราะที่นั่นไกลมาก เฉินเซี่ยงมีผลึกศิลาสวรรค์ที่ได้จากการเดิมพันเขาจึงนำออกมาให้ชายชราแล้วกล่าวท่านต้องรีบกลับมาให้เร็วที่สุด หากพบนางให้เอาเหรียญหยกนี้ให้นาง นางจะรู้ว่าต้องช่วยเหลือเสี่ยวหลิงยังไง แม้หลิงหลิงไม่ต้องการจะไปแต่เฉินเซี่ยงเกลี้ยเกลี้ยมนางบอกว่านางต้องไปพบพี่สาวของเขาที่นั่น นางจะมีโอกาสได้ยกระดับพลังต่อและนางจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลัง ชายชรานำตัวหลิงหลิงมุ่งหน้าไปยังโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ยามนี้ที่นั่นมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าดินแดนเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ที่อุดมไปด้วยเม็ดยานานาชนิดยิ่งอีกฟากฝั่งที่มีสี่ตระกูลใหญ่ปกครองยิ่งมั่งคั่งไปด้วยเม็ดยาทำให้ยามนี้โลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์น่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ฮังเจียนเทียนออกเดินทางช่วงบ่ายพอถึงค่ำชายชราก็กลับมา สตรีราชามังกรถามว่าเจ้าต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า นางรู้ว่าเจ้ามีเรื่องสำคัญต้องทำที่แคว้นเซียนแห่งนี้และยามนี้นางก็ว่างมากด้วย ชายชราไม่ได้กลับมามือเปล่าแต่นำอาหารเลิศรสมากมายกลับมาด้วย อาหารเหล่านี้เฉินเซี่ยงจำได้ว่าเป็นอาหารภายในโรงเตี๊ยมของตระกูลหลงที่ยึดคืนจากตระกูลมังกรศักดิ์สิทธิ์มาได้ ก่อนหน้านี้เขาเคยกินอาหารของที่นั่นอยู่หลายครั้งและเขาก็เดาได้ว่าอาจารย์ของตนคงกินอาหารที่นั่นอย่างไร้มารยาทมิหนำซ้ำยังหน้าด้านเอากลับมาด้วย ไม่ต้องให้นางช่วยหรอก เรื่องนี้ยิ่งมีคนรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลมังกรจักรพรรดิและตระกูลวิหกจักรพันดิบางทีฝ่ายหนึ่งอาจเป็นกำลังให้กับองค์ชายหกส่วนอีกฝ่ายคงต่อต้านเฉินเซี่ยงกล่าว เกี่ยวข้องกับตระกูลวิหกจักรพันดิด้วยเหรอ งั้นดีเลยข้ายังไม่เคยกินเนื้อวิหกจักรพันดิสักครั้ง ชายชราตื่นเต้นและสวาปามอาหารบนโต๊ะอย่างรวดเร็ว อาจารย์ท่านเคยได้ยินเรื่องของตระกูลวิหกจักรพันดิมาบ้างหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เคย ตระกูลวิหกจักรพันดิมักจะอยู่อย่างสงบตระกูลมังกรจักรพรรดิก็เหมือนกันแต่ช่วงหลังๆนี้พวกมันกลับเคลื่อนไหวอย่างเปิดเผยถึงข้าไม่รู้ว่าพวกมันจะเข้าข้างฝ่ายไหนแต่ข้าก็จะกินทั้งวิหกทั้งมังกรให้หมดชายชรายิ้มพลางกล่าว มีคนมา ชายชราสั่นสถานมันแข็งแกร่งมาก หรือจะเป็นองค์ชายหกแต่มันมาทำอะไรเอาดึกป่านนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ